สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมนะคะ แขนสามส่วนจะเป็นลูกไม้ ลีนินนะคะ ลูกไม้ลีนินค่ะ ลูกไม้ซับในลีนิน แล้วก็ตัวเสื้อลูกไม้ก็จะเป็นลีนินด้วยนะคะ สีที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีม่วงพาสเทลนะคะ ม่วงพาสเทลตัวนี้จะมาแทนตัวนี้นะคะ ตัวลูกไม้ดอกไม้ลอยแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้ลอยแบบนี้ที่เราเคยซื้อที่เป็นคอพับแบบนี้นะคะ มันจะว่างแค่ไซส์ 38 40 42 แล้วก็ 44 เท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการไซส์ 40 46 อย่างเงี้ยค่ะ 44 หรือ 46 อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่มีละ ตอนนี้คือมันจะว่างแค่ไซส์ 38 40 42 นะคะ แล้วก็ 44 46 คือไม่มีนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้แทนนะคะ ถ้าลูกค้าชอบอยากได้ม่วงพาสเทลก็ขออนุญาตแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ เป็นผ้าลีนินตัวเดียวกันนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นลูกไม้เฉยๆอะค่ะ แล้วก็ตรงคอไม่ได้พับลง แล้วก็ไม่ได้เป็นลูกไม้ดอกลอยนะคะ เป็นลูกไม้ลีนินทั้งตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่สบายๆแบบนี้เลยนะคะ เวลาเราใส่มันก็จะใส่เหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่างานมันจะเรียบกว่านะคะ ไม่ได้ลวดลายอะไรมากมาย หรือไม่ได้มีแต่งอะไรมากนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบเรียบๆนะคะ ก็อยากได้สีม่วงนะคะ แล้วก็ขออนุญาตแนะนำนะคะ เป็นตัวนี้แทนนะคะ แทนตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นม่วงเดียวกันนะคะ ม่วงพาสเทลเหมือนกันค่ะ แต่ว่าสีเดียวกันนะคะ แต่แขนเหมือนกันค่ะ แต่ว่ารายละเอียดของผ้าคือจะไม่เหมือนกัน อันนี้คือพับคอนะคะ ส่วนนี้ไม่พับคอนะคะ เรียบๆ แต่ว่าแต่งลูกไม้ลีนินอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 46 นะคะ ตัวนี้เวลาเราใส่ก็จะดูแบบมีลวดลายมีโชว์ตรงนี้นะคะ ดูเซ็กซี่นะ ดูแอบเซ็กซี่นิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ มีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 46 เลยค่ะ ลายนี้จะเป็นลายใหม่กว่าลายนี้นะคะ ลายที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีม่วงพาสเทลนะคะ ราคา 1,400 บาทนะคะ จะถูกกว่า 100 บาทนะ เวลาลูกค้าสั่งก็บอกว่าสีม่วงลายใหม่นะคะ สีม่วงลายใหม่ ม่วงพาสเทลลายใหม่นะคะ ก็จะมีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 46 เลย ส่วนลายเก่าก็มี 38 จนถึง 42 นะคะ ไซส์ 44 46 หมดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเห็นลายนี้ก็ขออนุญาตแนะนำลายนี้นะคะให้นะคะบางทีลูกค้าท่านใดอยากจะได้แบบชอบสีม่วงน่ะสีม่วงพาสเทลม่วงแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแนะนำตัวนี้ให้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบใส่สบายๆเหมือนกันค่ะ เพียงแต่งานมันจะน้อยกว่านะคะ แต่เขาก็มีเก๋ๆตรงแขนแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ช่วงคอก็จะโชว์ลักษณะแบบนี้ เวลาเราใส่ก็เหมือนเราใส่เสื้อแบบสองชิ้นแบบนี้เลยนะคะ แต่จริงๆอะคือเขาจะเป็นเรียบๆนะคะ ซึ่งราคาเขาก็จะถูกกว่านะคะนี้ตัวก็ขาย 1,400 บาท แต่ตัวนั้นขาย 1,500 บาทนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ อันนี้ก็มีหลายสีนะคะ เดี๋ยวแม่ค้ารีวิวสีให้ดูจ้า ขอบคุณค่ะ